านข้าใครอย่าแตะ
ครับสวัสดีครับกับผมพันตำรวจโทดิษฐพัฒน์ บวรชัยสารวัตรฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีครับแจ้งว่ามีการลักลอบเล่นการพนันในบริเวณ
ลุงคนนี้มาสมัครงานเป็นต้นทางให้วงพนันวงนี้อยู่ครับ
ลุงจะทำได้เหรอ
ได้ ข้าดูต้นทางให้เองได้
ไม่เอาอะผมจ้างเด็กๆดีกว่านะ
เด็กเดี๋ยวมันก็สับประงกสับประงกข้าแก่แล้วข้าไม่หลับง่ายๆหรอกรับรองจ้างข้าเองไม่ผิดหวัง
เอา สัญญานะลุง
สัญญา ถ้าตำรวจมาข้าจะมาบอกเองเลย
นะถึงกับตกปากรับคำกันขนาดนี้ก็ต้องรับไว้ล่ะครับแล้วแกก็ไม่หลับจริงๆครับแล้วตำรวจก็มาจริงๆด้วย
ฮะ ตำรวจมา ตะโกนต้องตะโกนบอกมันตำรวจ
นั่นแหละ
มา
<laughs> นั่นตะโกนหรือจะตายกันแน่ครับใครจะได้ยินละนั่น
โอ้ตะโกนไม่ได้ เราต้องวิ่ง
เอาวิ่งตะโกนไม่ได้ก็ต้องวิ่งเอาวิ่งเอาดีดีดีเอาวิ่งเลยจะได้ไปบอกเขาตามสัญญาเอาไปวิ่งไป <laughs> แซงไปแล้ว ว้ายแซงอีกแล้วเอาแซงหมดโรงพักแล้วลุงโอ้โหฝากตำรวจเขาไม่บอกเลยว่าตำรวจมานะเขาถึงก่อนอยู่แล้ว นั่นจับได้ครบวงเลย
เดี๋ยว
อะไรลุง
นั่นเพิ่งมา
ขอพูดกับมันหน่อย
พูดอะไรล่ะ
ผมสัญญากับมันไว้ว่าจะต้องพูด
ลุงจะพูดอะไร
แจ๋วเลย
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
โอ้ยรู้แล้วไม่ต้องมาบอกแล้วกลับไปนั่งหอบที่บ้านเลยปะหรือไม่ก็ย้ายบ้านหนีซะไม่งั้นพวกนี้ออกมาได้ลุงตายแน่
ต้นทางของบ่อนการพนันเนี่ยแก่วัย 70นะเขาก็ตะโกนเสียงเหมือนลมแกจะหมดลมหายใจไปเบาแล้วนะครับไปจนถึงจุดวงการพนันแล้วนะครับจับกุมผู้ลักลอบเล่นการพนันนะ